กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมในคอมครั้งแรกนะเพิ่งซื้อคอมมานะครับอ่าแล้วเกมที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่คือเกม beam ng Dive นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะครับ เอาไว้เล่นสนุกสนุก พอกดตรงนี้มานะครับ จะเป็น Freedom ให้เราเลือกได้เลยนะ อย่างเช่นวันนี้ผมจะอยากเล่นแบบนี้นะ แบบแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดสอบกราฟิกนะครับ ถ้าผมขอ use highway แล้วกัน ถ้าเราจะกด spawn ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกด double click ตรงนี้ อ่าได้เลยนะครับ เกมนี้เป็นเกม sandbox ที่คุณสามารถเล่นได้ แบบคือถ้าเข้ามาแล้วครับ คือเล่นได้ แบบโลกนี้เป็นโลกของคุณไปเลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าสิ่งของมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ อ่า ตอนนี้ก็โหลดก็เสร็จแล้วนะครับ มาพอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ อันนี้อาจจะได้ยินเสียงเครื่องคอมผมนะ เพราะว่าใส่เครื่องคอมผมเป็นเครื่องระบายอากาศนะครับ โอเคนะ รถคันนี้นะครับ อันนี้คือรถ basic เลยนะครับ เริ่มต้นนะ ซึ่งอันนี้ผมตั้งค่าให้เป็น Ultra อยู่แล้ว เป็นกราฟิกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนราคานะ ซึ่งอันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ มาก ตอนนี้นะครับ คือการขับรถของเราเนี่ยจะเป็นการขับรถได้อิสระเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ถ้าหากคุณยังอยากอยากแบบ คืออยากเปลี่ยนแบบนะครับ กด อี เอส ซี มันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าอยากเล่นต่อนะครับ คือเราจะต้องกดตรงนี้นะ นี่ก็สามารถเล่นต่อได้แล้ว อันนี้ผมจะใช้จอยนะครับอ้อแล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ เกมนี้เนี่ย เกมนี้นะครับ คือพูดยังไงดีนะครับ คือเกมนี้เนี่ย มันกด W A D ไม่ได้ S ไม่ได้นะครับ อ่ะ ยกเว้นแต่เราจะไปตั้งค่าเองนะครับ เราจะกดได้แค่ปุ่มลูกศรนะ ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้จอยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเกมนี้ใช้จอยได้ด้วย เราเล่นง่ายกว่าด้วยนะครับ คือใช้จอยนะครับ วิธีการใช้จอยเล่นนะครับ ก็คือเราต้องกด อาร์ สอง นะครับ เพื่อเป็นการขับรถ อ่า แล้วก็กดเปลี่ยนมุมกล้องกด กด Y หรือตัวไออะไรนะครับ ตัวสามเหลี่ยมนั่นแหละครับ เพื่อเปลี่ยนมุมกล้อง ในใน จอยนะครับ แล้วก็ถ้าจะ reset รถ ในจอยนะครับ กดกด มันจะมีปุ่มลูกศรสี่อันใช่ไหมครับ ให้กดอันซ้าย นี่กด reset ได้แล้ว นอกจากนี้มันยังมีคู่มืออีกนะครับสำหรับใครอยากจะสำรวจได้นะ ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมปรับกราฟิกเป็น ultra แล้วนะ ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ผมซื้อมาประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้ซื้อช่วงลดราคานั่นแหละครับ คือเพิ่งซื้อมาแล้วก็ได้เล่นคอมครั้งแรกนะ คือผมจะมาทดสอบว่าคอมผมจะรับกราฟิก ultra ของเกมนี้ได้หรือเปล่า อันนี้คือกราฟิก ultra นะครับ ดูสิครับมันมันดีแค่ไหน มันรู้สึก smooth มากกว่า high นะ แต่เราจะมาดูกันนะคะว่ามันกระตุกหรือเปล่า ถ้าหากเรา spawn รถเยอะๆ อย่างเช่นผมจะใช้อันนี้นะครับ กด E นะ เพื่อเลือกเมนู หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะตรงจอยกดกดขึ้นด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณมาที่ตรงนี้ Freedom อันนี้คือ Add Vehicle นะครับ search ได้ หรือจะเลือก Vehicle ตรงนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าหากคุณอยากอยากกลับไปหน้าเมื่อกี้ กดกดเล่นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่า traffic นะครับ คือ traffic ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากคุณอยากให้รถมัน spawn นะครับ กดตรงนี้มันจะมี spawn normal แล้วก็รถตำรวจ ผมขอ spawn รถ normal ให้ดูนะครับ วันนี้จะมาทดสอบกราฟิกนะครับ มาดูกันนะครับ กราฟิกระดับ ultra ผมจะรับไหวไหม ทุกคนดูสิครับ อันกราฟิกระดับ ultra นะครับ คือยังไม่กระตุกเลยอะยกเว้นแต่คุณจะ spawn รถเยอะมาก เยอะจนเครื่องผมรับไม่ไหว คือเอาตรงๆผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ แต่สามารถเชื่อมต่อจอยเล่นได้ เนาะ เกมนี้ใช้จอยเล่นได้ละ เกมนี้เป็นเกมที่ คุณเล่นได้ชิลๆหรือไม่ก็จะทดสอบก็ได้นะครับ คือเกมนี้เป็นเกมแนวฟิสิกส์สมจริงนะครับ เอาไว้สำหรับการเรียนนะอ้อผมลืมบอกนะครับ การที่เราจะเบรกนะ เราต้องกด แอล สอง เท่านั้น นี่ แล้วจอยผมมีการสั่นเนาะ มันจะรีบเสียงนิดนึง เมื่อจอยผมไปโดนโต๊ะอะค่ะ มันจะมีการสั่น โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย การขับรถของคุณนะครับ มันจะง่ายมากถ้าเล่นจอยนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับ มันไม่สามารถกด W A C ได้ยกเว้นแต่คุณ เฮ้ย A D ได้ยกเว้นแต่คุณจะไปตั้งค่านะครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการเล่นในคอมเบื้องต้นนะครับ อ่า อันนี้ผมขอ ขอลองเล่นในคอมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการเชื่อมต่อของจอยก่อน อ่ะ กดจัดการเชื่อมต่อเรียบร้อย เราจะกลายเป็น control แบบนี้ ถ้าหากเรากดเดินหน้ากดกดลูกศรนะครับ กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดตรงนี้ กดลูกศรนะครับ นี่นะครับ แล้ววิธีการเลือกรถนะครับ อันนี้นะ อันนี้ ให้กดมาตรง E นะครับ กดตรงนี้เลย E กดตรงนี้ Freedom Action นะครับ กด Search Vehicle แค่นี้คุณจะได้รถแล้วนะครับ แล้วก็ รถนะครับ มันจะมีรถรถให้คุณเลือกอยู่ประมาณ ประเภทหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ้ย รับแบบนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือรถมีเยอะมากนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์พ็อปอะไรต่างๆนะครับ ให้คุณได้ใช้นะ แล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้าหากคุณ spawn รถบรรทุกมา นี่ เอา spawn รถที่ไม่มีพ่วงเลยนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้ ปึ๊บ สังเกตนะครับ รถทุกคันนะจะไม่มีรถที่เชื่อมต่อพ่วงได้เลย อ่า แล้ววิธีการเชื่อมต่อพ่วงนะครับ อ่า ตอนนี้เราได้มาแล้วนะ รถ ถ้าหากอยากหันก็กด สี่ หก หรือเมาส์คลิกลากก็ได้นะครับ แบบนี้จะง่ายกว่าถ้าถ้าใช้เมาส์คลิกลากนะ นี่นะครับคือรถรถกราฟรถรถ บรรทุกกราฟิกอัลทรา คุณเห็นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปุ่มบอกตรงนี้ด้วยนะ ความชนเพื่อ air supply ตรงนี้นะครับ มีปุ่มบอกด้วยนะ โอเคครับ แล้ววิธีการ spawn ไออะไรนะครับ ไอพ่วงคอนเทนเนอร์นะครับ อ่ะ กดตรงนี้ ปึ๊บ กดมาที่ Search Vehicle เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาอันไหนก็ได้ละ ผมจะเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ แต่บางอันมันอาจจะเชื่อมไม่ได้นะครับ แล้วแต่นะ เอาอันนี้นะครับ ลองดูนะ spawn new บางอันมันก็ได้บางอันก็ไม่ได้นะครับก็แล้วผมจะสอนวิธีการลงรถนะครับ กด F เพื่อเป็นมุมมองคนขับนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเล่นแบบ เล่นปกติเท่าไหร่ อันนี้คุณสามารถกด W A D ได้ กด Space Bar Jump กด Shift วิ่งนะครับ แต่เกมมันจะไม่เน้นเรื่องคนนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกันนะครับ คือเกมนี้มันสมจริงมากถึงขั้นคุณสามารถเปิดประตูแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะครับ มันยังเปิดประตูไม่ได้ วิธีการขึ้นรถอีกรอบหนึ่งนะครับ กด F ประมาณนี้นะ อ้าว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 เฮ้ย อ่ะ ขับรถได้แล้ว ซึ่งเอาตรงๆผมถนัดจอยมากกว่าการเล่นในคอมมือถือปกตินะครับ เนื่องจากว่ามันรู้สึกควบคุมง่ายกว่านะครับ เรื่องเบรกเรื่องอะไรนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อจอยเหมือนเดิมนะครับ ขอแป๊บนึง โอเค เชื่อมต่อจอยแล้ว ตอนนี้เราก็หันหน้าจอได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมได้หรือเปล่า แต่มันก็อยู่ที่คันด้วยนะครับ ว่ารถคุณว่ามันเป็นรุ่นอะไร เชื่อมต่อได้ไหม เหมือนรุ่นนี้จะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันต้องมีรางพ่วงอะไรนะครับ ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้อ่า เชื่อมต่อไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับ เราไปกันต่อเลยแล้วกันโอ้เกมนี้ผมเคยเจอครั้งหนึ่งนะตอนที่มันฝ่าไฟแดงนะครับ คือเราจะติดอันนี้นิดนึงนะ คือเราจะเหมือนโดนถ่ายรูปนะ แต่มันก็น่าจะเป็นแค่ทริคของเกมเล็กๆน้อยๆนะ อ่า แล้วผมก็จะมาสอนวิธีการแบบ จากเช่น อย่างเช่น เอ้ย อย่างเช่น คุณอยากจะวาร์ปไปที่ที่ที่หนึ่ง ให้กด เอฟ แปด เพื่อ free camera นะครับ กด กดเดินตรงนี้ได้เลย กดเดิน W นะครับ แต่ถ้าหากเรากดตรงนี้ ถ้าเรากดคลิกขวาคลิกซ้ายก็ได้ละ นี่หันเลยไปกัน อ่านะครับ ให้คุณหาสถานที่ที่คุณอยากไปเลย อ่า ผมอยากไปตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย มันจะบินเร็วกว่าการขับรถไปปกตินะครับ แล้วถ้าคุณอยากสปอนรถเนาะ กด เอฟ เจ็ด นะครับ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆพื้นฐานขั้นเบสิกนะครับ ต่อมานะครับ จะมาสอนวิธีการปรับแต่งรถนะครับ ให้กดที่ M นะ อันนี้มันจะมีสถานที่ให้เราเลือกเนาะ แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้กดไปที่ Vehicle Config นะ หรือกดตรงนี้ Environment นะครับ Photo มี ยู ไอ App ก็มีนะ Photo Mode มีการถ่ายรูปนะครับ นี่นะ อย่างเช่นเราจะถ่ายรูป นี่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น normal big huge นะครับ Vehicle Config นะ มันก็มีจูนเป็นเหมือนคล้ายๆจูนนะครับ คือทำให้รถเราดีขึ้นได้แล้ว อย่างเช่นผมจะแต่งรถบรรทุก สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอมาแต่งรถบรรทุกก่อน อึบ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 กด M แต่งรถบรรทุก ขอแต่งรถบรรทุกแป๊บ จูน ขอจูนก่อนนะ เช่น เช่นพวกเบรกนะครับ เบรกผมให้แค่หกสิบ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ Volume of Tank ผมขอลดลงนิดนึง ผมจะปรับให้ให้มันเลี้ยวง่ายนะ แล้วก็จูนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อ่ะ ปรับเคลียร์นี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ขอลอง apply ดูนะครับ ถ้าเรากด apply ตรงนี้เราจะสามารถปรับแต่งรถจนรถเราเปลี่ยนไปได้นะครับ อ่ารถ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 เริ่มเบาขึ้นแล้ว ความเร็วผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้แรงมากนะ คือคุณคุณปรับได้นั่นแหละครับ คือความเร็วแรงขึ้นนะ ใช่ความเร็วแรงขึ้น ก็คือคุณไปสามารถจูนรถได้เลยนะครับ อ่า ถ้าคุณคุณขับมาแบบนี้ ความเร็วผมรู้สึกเพิ่มขึ้นจริงๆนะ หลังจากผมปรับแต่งนะครับ ให้รถมันเบาขึ้นนะ ความเร็วรู้สึกเพิ่มขึ้นกว่าปกติมากเลยนะ รถบรรทุกขับ หกสิบสาม มาคิดดู คือพอจูนแล้วรู้สึกว่ารถบรรทุกกลายเป็นรถบรรทุกซิ่งไปแล้วนะครับ อ่า ต่อมานะ เดี๋ยวผมจะมาสอนปรับแต่งรถตรงนี้นะครับ สอนปรับแต่งรถมันมี main menu mod อ่ะ ตรงนี้นะ map อันนี้เราเลือก map อยู่ ให้เรามาเลือกที่ Vehicle Config เหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้แล้ว คือเราเปลี่ยนพวกเป็น Armor Short คือเปลี่ยนรถได้เลยแหละครับ อ่า อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นดูแล้วกันนะ รถของคุณก็จะได้สภาพรอโหลดแบบหนึ่ง คุณก็จะได้สภาพประมาณนี้ Color นะครับปรับแต่งได้นะ คือมีอยู่หนึ่ง paint เท่านั้นนะครับ ผมขอปรับรถบรรทุกเป็นสีแดงแล้วกันนะ เอาสีดำดีกว่านะครับลายเท่ๆนะ อ่ะแค่นี้คุณก็จะได้รถนี้แล้ว รถสุดเท่และ paint สอง paint สามก็มีนะครับ อ่ะ paint สองผมขอเป็นขอใช้สี เหลืองหน่อยแล้วกันเหลืองเหลือง paint สามก็คือจะเป็นขอเป็นลายส้มๆนะ orange โอเค paint สองขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ขอเป็นสีแดง โอเคได้แล้ว พอแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ part นะ กด apply แล้ว ตรงนี้ก็มี save นะครับ เราสามารถ save ได้ นี่นะครับ เราปรับได้แล้วว่ารถรถจะเป็นไงนะ spawning loading remove all นี้นะครับ ปรับได้หมด โอเค กลับมาเป็นปกติแล้ว อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้รถบรรทุกซิ่งมานะครับ แบบหนึ่งครับติด ขอขับ ขอขับอันนี้ก่อน คือทุกคนเห็นไหมครับว่ากราฟิกระดับ Ultra เนี่ย มันค่อนข้าง ข้างสวยมากนะครับ คือมันเป็น high ให้มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น Ultra รู้สึก smooth มีอะไร smooth มากขึ้นนะ ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมเรียบร้อย เราจะมาใส่ใส่คอนเทนเนอร์ไว้อีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมจะมาทดสอบกราฟิกและสอนปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะ อันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้เหมือนเดิม อ้าว วันนี้ แล้วก็วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ คนที่ซื้อเกมนี้ไปนะ อยากรู้ว่าวิธีการปรับ mod ยังไงกดมา mod ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมโหลด mod ไว้สามอันนะ คือเป็น mod mod รถนะครับ แต่ถ้าหากคุณอยากได้ mod ตรงนี้เลยนะ สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลย อ้าวเห็นไหมครับ มีรถเยอะมากนะ อันนี้คือ mod ถูกลิขสิทธิ์นะ คือได้แน่นอน อย่างเช่นรถคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองกด subscribe ดูนะครับ พอคุณกด subscribe มาปุ๊บ อันนี้ mod นะ คุณมาที่ mod คุณก็ได้รถคันนี้มาแล้ว กดที่ vehicle นะครับ หารถที่คุณหานะครับ หารถนะครับ อ่าและนี่ไงได้แล้ว คุณก็จะได้รถเยอะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะขอลองใช้คันนี้แล้วกัน นี่นะครับคือ mod นะ คือคนเขาทำกันไว้นะครับ คือ mod ถูกลิขสิทธิ์ไม่โดน ไม่โดนไวรัสแน่นอน อ้าว เราโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่คือรถแรงมากนะ เขาบอกว่าเป็นรถมินิ คือรถนี้เป็นรถแรงนะครับ อันนี้ผมไปหาโหลดมา mod ฟรีนะครับ mod ฟรีแต่รถโคตรแรงเลย subscribe ก็ได้แล้วนะครับ อุ้ย ใครไปหาโหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อให้ ถ้าคุณอยากได้ชื่อ mod นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูละ mod ชื่อ mod อันนี้นะครับ ชื่อ mod mod นี้เลยนะ mod นี้เลย อย่าลืมจำชื่อไว้นะครับ หรือจะเอา mod เครื่องบิน mod อะไรที่ผมมีได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองรถกันสักหน่อย เพื่อความกราฟิกระดับ ultra เนี่ยมันก็ดีเลย คอมผมรับเป็น ไอ คอ เก้า นะที่ซื้อมา มันไม่รับเก็บกราฟิกระดับ ultra ได้ดีเลย ยังไม่กระตุกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คือลื่นปืดลื่นปืด mod ตัวนี้แรงมากนะ อย่างกับรถจี๊ป คือ mod บางอย่างมันต้องโหลดนะครับ mod ความเร็วโคตรเร็วอ่ะ ค่อนข้างเร็วมาก แต่ถ้าอยากได้ mod อ่ะนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะ ที่คุณจะอาจจะได้ลอง mod แบบดีๆนะ ถ้าคุณอยากได้ mod แบบแปลกๆหน่อย แบบที่เขาไม่ได้ทำกันตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ mod นี้คือ mod โหลดฟรีนะครับ subscribe แค่นี้ก็ได้ละ ความเร็วก็สูงมากนะครับ ถ้าถ้าเป็น mod แม้จะเป็น mod ก็เถอะนะ mod ในเกมมันค่อนข้างดีนะครับ แถมไม่มีไวรัสด้วย แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่ารถโหดๆที่คุณเคยเคยเห็นนะ ฉะนั้นต้องไปหาโหลดกันเองนะครับ ถ้าอยากได้รถดีๆนะ เดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว เอาละครับ ก็ วันคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้สอนพื้นฐานกราฟิก แล้วก็การตกแต่งอ้อผมลืมอย่างหนึ่งให้ <coughs> ขออภัยครับ กราฟิกอย่างหนึ่งอีกกับอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าคุณกด M ตรงนี้ สามารถมาเลือกที่ Option ได้นะ ซึ่ง Option มีทั้งการปรับกราฟิกนะ อันนี้กราฟิกผมปรับเป็น Ultra นะครับ Ultra High นะ Texture Quality นะ เอา High พอ อันนี้ Lighting Ultra นะครับ High นะ Shadow นะ ไม่ได้ดี Positioning all High อันนี้เกมเขาปรับมาให้แต่อันนี้ผมปรับเอง Ultra นะ ถ้าหากผมปรับ Texture เป็น Ultra ก็ค่อนข้าง คือมันมีแค่ High สูงสุดแล้วนะ คือมันมี texture ที่ผมปรับเป็น Ultra นะครับ Ultra นี่คือดีสุดแล้วนะ มีตั้งแต่ lowest low technic no normal high และก็ยัน Ultra นะครับ นี่คือกราฟิกที่สวยที่สุดนะ มีปรับ environment ได้ด้วยครับ เช่นเราจะปรับเป็นกลางคืนนะ แต่แต่แนะนำอย่าปรับกลางคืนนะครับ เพราะเกมคุณจะกลายเป็นเกมผีทันที นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับออกไปให้ดูนิดนึงนะครับ คุณจะได้รู้ว่าถ้าหากเป็นกลางคืนเป็นไง โอ้โห เกมผีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีแค่ไฟหน้ารถของคุณนะครับ ถ้าหากคุณคุณเลือกปรับนะครับ กลายเป็นเกมผีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เกมผี อันนี้สามารถปรับไฟตรงนี้ได้ ขอปรับไฟ เออเหมือนว่าคันนี้จะไม่มีไฟนะ แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เรื่อง day นะ แนะนำนะครับ ปรับเป็นอันนี้ดีกว่า เป็นปกติ แล้วก็ถ้าคุณยังอยากขับรถบนแรงโน้มถ่วงโลกนะครับ อยากขับรถบนดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้นะ ก็ให้ไปตรง M เหมือนเดิม กดมาที่ตรงนี้นะครับ environment เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ เราสามารถปรับให้เราไปขับรถบนดาวพฤหัสได้ นี่บนดาวพฤหัสนะครับ ดูซิแรงคนจะเยอะแค่ไหนก็ดูปกติดีนะแรงดึงเหมือนจะเยอะกว่านะ คือจากที่ผมเห็นมันหล่นเร็วมากนะ อ่ะงั้นผมปรับเป็นปกติอ่ะกด M เหมือนเดิม ขอปรับเป็น reverse ก็ได้นะ reverse เดี๋ยวปรับเป็น Earth เหมือนเดิมนะครับ มันค่อนข้างเล่นยากนะ คือแล้วก็เกมนี้ยังมีอีก option หนึ่งนะครับที่ คุณควรรู้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น option ที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลย มันก็ไม่ได้สำคัญจริงๆนะครับ option นี้เนี่ย แต่ว่า option นี้มีไว้เพื่อช่วยคุณนะครับ option เอ ไอ ละ คือมันก็ไม่ได้สำคัญหรอก แต่ว่ามันให้ความสนุกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือก Catching Me Follow Me Racing Driving Rule หรือหรือ ลอง Catch Me ตอนนี้ทุกคันนะครับ ที่สามารถขับชนเราได้แล้ว นี่นะครับที่คุณเห็นเลยนะรถทุกคันสามารถขับชนคุณได้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปกันแล้วนะเพราะว่าหมดเวลาของผมแล้ว งั้นเราจะมาจบคลิปด้วย จบคลิปไม่สวยเลย เอาใหม่นะ วันนี้เราจะมาจบคลิปด้วย การขับชนเนื้อโอ้ย อ่าครับ อ่าแล้วทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้ในสองวันข้างหน้านะ ก็ สวัสดีครับเอาสุภาพกดปิดคลิปไปสวยเลย